สวัสดีครับ กลับมาพบกับวิดีโอ Review ของผมนะครับ No อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะไม่ขอพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากนะครับ เพราะถ้าวิดีโอมันยาวไปเนี่ย ผมขี้เกียจตัดต่อนะ แล้วมันจะนาน แล้วนี่ก็นอกเรื่องอยู่นะครับอ่ะกลับเข้ามาในเรื่องครับ วันนี้ก็จะขอทำการ Review มือถือจากค่าย Sony นะครับ ซึ่งชื่อรุ่นของมันก็คือ Sony Xperia ION นะครับกำลังจะวางขายในไทยนะครับ เริ่มคนที่จองไว้น่าจะได้เครื่องวันที่ 12 กันยานี้นะครับ ซึ่ง Sony Xperia ION เนี่ย ความพิเศษของมันนะครับ จริงๆ สเปคมันก็เหมือนกับ Xperia S นะครับ Xperia Acro S นะครับ แต่ความพิเศษของมันคือจอที่ใหญ่บิ๊กเบิ้มนะครับ ถึง 4.55 นิ้วนะครับ ความพิเศษของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือ วัสดุเป็นโลหะ และงานประกอบค่อนข้างแน่นหนานะครับ โอเค เรามาดูภายนอกกันนะครับ ผมก็เคยพูดถึงในบทความแกะกล่องแล้วนะครับ ก็มาดูกันนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยด้านล่างเป็นสีปุ่มหลักของ Android นะครับ ได้แก่เมนู Home Back แล้วก็ Search นะครับ ตรงนี้เป็นไมค์นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นชัตเตอร์ของกล้องนะครับ ชัดหรือยัง ส่วนตรงนี้เป็น Volume นะครับ ปรับ Volume แล้วตรงนี้เป็นปุ่ม Sleep Power นะครับ ตึงตึงตึงครับ เนี่ยครับ กดแล้วมันก็ปิด เห็นไหมฮะ ง่ายๆนะครับ การปิดเครื่องมีสั่นด้วยนะครับ โอเค มาดูด้านบนนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็น ambient sensor แล้วก็ proximity sensor นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าไหนเป็นเซนเซอร์อะไรนะครับ แต่ว่า ambient sensor เนี่ยก็คือเซนเซอร์วัดแสงนะครับ ซึ่งมันจะปรับความสว่างของหน้าจอของเราให้นะครับ อัตโนมัติ แล้วก็ proximity sensor เนี่ยจะปิดหน้าจอเวลาเราเอาโทรศัพท์แนบหูนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นกล้องหน้านะครับ ความละเอียด 1.3 ล้านพิกเซลนะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นลำโพงนะครับ สนทนาพร้อมตาสัญลักษณ์ Sony นะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยเป็นรูเสียบหูฟังนะครับ 3.5 มม. นะครับแดงไหมไม่แดงไม่ใช่ iPhone นะครับ <laughs> โอเค ตรงนี้นะครับเป็นกล้อง 12 เมกะพิกเซลนะครับ LED flash แล้วก็ลำโพง speaker นะครับ ตรงนี้เป็นตาสัญลักษณ์ Xperia นะครับ เรียบหรูดูดี ถึกบึกบึน ใหญ่ยักษ์พี่เบิ้มนะครับ ขอให้ความคำจำกัดความของรุ่นนี้ ถึงจะไม่กันน้ำแบบ Acro S นะครับ แต่ว่าผมไม่ใช่นักประดาน้ำนะครับ ไม่ได้เอามือถือไปใช้ในน้ำอยู่แล้ว เอาล่ะ เรามาเปิดเครื่อง ทดลองกันเลยดีกว่า จริงๆ เครื่องมันเปิดอยู่แล้วเมื่อกี้ไปปิดมันทำไมนะ ก็ อยากจะโชว์แอนิเมชันตอนเปิดเครื่องนั่นเองนะครับ ก็สเปคของตัวนี้นะครับ ก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่า เหมือนกับXperia S นะครับ ก็คือ CPU เนี่ย ใช้ 1.5 GHz นะครับ Snapdragon Dual Core นะครับ ซึ่ง ถ้าเทียบกับ High End ของรุ่นอื่นนะครับ ก็อาจจะต่ำกว่าหน่อย ไม่หน่อย อาจจะต่ำกว่า 2 เท่าเลย เพราะว่าอันนั้นเป็น Quad Core นะครับ อันนี้เป็น Dual Core แต่ว่าพอมาใช้งานจริงเนี่ย มันก็น่าคิดนะว่า ใช้งานจริงเนี่ยประสิทธิภาพก็ค่อนข้างใกล้เคียงนะครับ ก็คือเกิดคำถามขึ้นมาว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยต้องการ CPU Quad Core แล้วหรือยังนะครับ เพราะว่าแอปพลิเคชันอะไรนี้ก็ยังพัฒนาตามไม่ทัน อย่างเจ้าตัวนี้เองเนี่ย เฟิร์มแวร์ที่เป็น Ice Cream Sandwich เนี่ย Official ยังไม่มานะครับ แต่ว่าตัวที่จะเอามาขายในไทยเนี่ยมาแล้วนะครับ ซึ่ง มีแววว่าจะได้อัพประมาณเดือนตุลานะครับสำหรับ Xperia ION LT28i นะครับ ส่วนเครื่องศูนย์เนี่ย มาพร้อมกับ Ice Cream Sandwich เลยนะครับ เอาละเมื่อกี้เปิดหน้ามาก็จะมาเจอกับ Lock Screen นะครับ Lock Screen นะครับ ก็จะประกอบด้วยนาฬิกานะครับ แล้วก็ Slide to Unlock ดับไป แล้วก็ Slide to Mute นะครับ เปิดระบบสั่นนั่นเอง ถ้าเรา swipe ตรงนาฬิกาเนี่ยจะเห็นว่าจะมาสู่หน้าจอจะมาสู่เครื่องมือควบคุมเพลงนะครับดับไปอีกแล้ว โอเค สามารถสั่งเปิดเพลงได้จากตรงนี้เลย อย่างที่รู้ๆกันนะครับ Home Screen ของ Sony Xperia นะครับ แทบทุกรุ่นเนี่ย มีเอกลักษณ์ของมันก็คือ Timescape UI นะครับ ซึ่ง ผมคิดว่า มัน ยังไงล่ะ เอาตามความชอบผมนะครับ ผมชอบ Timescape ผมชอบ UI ของมือถือ Sony สุดแล้ว ว่ามันสวยงามดีนะครับ แล้วก็ลื่นไหลดี เสถียรดีนะครับ เอาละมาดู กันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ นี่ถ้าเราจีบนิ้วเข้าหากันนะครับ ตัว widget ทั้งหมดเนี่ยก็จะมากองรวมอยู่หน้าเดียว เขย่าเขย่ามันก็จะเด้งไปมานะครับ และเวลาเราแตะที่ widget ไหนมันก็จะไปหน้าที่มี widget นั้นอยู่นะครับ ซึ่งการลง widget ก็แค่แตะหน้าจอค้างไว้นะครับ อู้ แตะหน้าจอค้างไว้นะครับ กด widget นะครับ เลือกนาฬิกาลงมาอีกสักเรือน นะครับ ก็ นี่เอามาลง อันเก่าก็เอาทิ้งไป อันเก่าก็เอาทิ้งไปนะครับ ง่ายมากนะครับ ส่วนพวกแอปอะไรเงี้ยก็ สามารถเอามาลงได้นะครับ โดยเข้าไปที่แอปพลิเคชันตรงกลางนะครับ ก็เลือกนะครับ ในหน้าแอปพลิเคชันเนี่ย เราสามารถจัดการที่จะลบแอปจากหน้านี้ได้เลยนะครับ เหมือน iPhone โดยกดที่มุมล่างขวานี่ครับ ก็จะมีตัวไหนที่สามารถลบได้เนี่ยก็จะ เป็นแอปที่เราเพิ่งติดตั้งมาจาก Google Play Store นะครับ ก็จะสามารถกดลบได้เลย กดลบให้ดู โอเค เสร็จแล้วลบง่ายๆครับ สะดวกมาก แล้วการเรียงแอปเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าจะเรียงตามอันที่ซื้อมาก่อน หรือว่าเรียงตามตัวอักษร ส่วนผมชอบเรียงตามตัวอักษรครับ เมื่อกี้จะเอาแอปมาลงหน้า home screen ให้ดูนะครับ ก็ลองดู นอกจากนี้เนี่ยความพิเศษนะครับ ยังสามารถ สร้างโฟลเดอร์ในหน้า home screen ได้นะครับ เพียงแค่ แตะปุ๊บ ลากมาวางซ้อนกัน จะมีโฟลเดอร์ขึ้นมาให้เราพิมพ์ โอเค ก็จะได้โฟลเดอร์1โฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ ซึ่ง ลบทั้งโฟลเดอร์เลยก็ได้ เอาออกจากหน้า home screen นะครับ ตัวที่พิเศษที่พูดถึงไม่ได้นะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Timescape UI นะครับ นั่นก็คือ เจ้า Timescape นะครับ Timescape ออกเสียงถูกนะครับ ก็จะเป็นการรวบรวมเอาพวก Social Network ที่เราได้ลง Account ไว้นะครับ ว่ามีการอัปเดตอะไรบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ Twitter ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็น Music นะครับ ภาพนะครับ ภาพถ่ายในเครื่องของผมนะครับ แล้วก็ Twitter นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ประมาณนี้ เรามาดูพวกฟังก์ชันเกี่ยวกับ การถ่ายรูปนะครับ การถ่ายรูปผมก็ไม่ค่อยได้ใช้กล้องมือถือในขั้น Advanced เท่าไหร่นะครับ ดังนั้นกล้องของ iPhone เนี่ยเหมาะกับผมสุดแล้ว เพราะว่าควักออกมาปุ๊บก็ถ่ายเลย การถ่ายรูปเนี่ยเราสามารถเข้ามาจากหน้า lock screen ได้เลยนะครับ ทำได้เพียงแค่กดปุ่มชัตเตอร์ค้างไว้นะครับตึ๊ด แล้วมันก็ถ่ายให้เลยนะครับ ซึ่งผมไม่ชอบตรงนี้ <laughs> บางทีมันไม่ยอมโฟกัสให้ผมนะครับ ซึ่งในโหมดถ่ายรูปก็จะมีให้เลือกนะครับ หลายๆโหมดนะครับ มันจะมีทั้งแบบนะครับ Portrait Landscape Night Scene นะครับ อื่นๆนะครับ ก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับ ปกติผมจะเป็นคนที่ชอบแบบว่า ควักออกมาออโต้ถ่ายปุ๊บได้เลย เพราะถ้าเรามัวมานั่งปรับแต่งเนี่ย ผมรู้นะครับว่าเวลาอยู่โต๊ะอาหารเนี่ย เราก็ต้องถ่ายรูปของกินใช่ไหมอัพลง Facebook เนี่ยถ้าเรามัวมานั่งปรับแต่งกล้องก็ไม่ได้ถ่ายสักที หันมาอีกทีเพื่อนก็จ้วงไปหมดแล้ว ไหนบอกว่ารีบนะครับ นอกเรื่องตลอด <laughs> กลับมานะครับ เอาละครับ เรื่องกล้องก็ดูไปแค่นั้นก็พอ ครับ ทีนี้เรามาดู เพลงนะครับ เพลงเนี่ยผมชอบUI ของมันนะครับ กด play ตรงนี้ได้ เปลี่ยนเพลงก็แค่ swipe ฟังท่อนไหนดี Bruno Mars นะครับ ก็ชอบเป็นการส่วนตัว นั่นแหละ จะเข้ามา My Music นะครับ ดู track ของเราว่ามีเพลงอะไรบ้าง นะครับ ก็ค่อนข้างรวดเร็ว ปึ๊บ เวลาเพลงเล่นเพลงอยู่นะครับ จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้ สัญลักษณ์ตรงรูปลูกศร play นะครับ อยู่ตรง status bar ซึ่งเมื่อเราเลื่อนลงมา สามารถเข้าได้จากที่นี่เลย กด pause โอเค อ่ะ จะพูดถึงอะไรต่อ อ้อ มาดูวิดีโอนะครับ ไฟล์วิดีโอในเครื่อง นะครับ ก็ ดูได้จาก นี่เลยครับ widget Photo and Video นะครับ โอเค มาดู Music Video ของ Tudor Cinema Club นะครับ จะเห็นว่า โอเคเลยนะครับ ภาพเสียง ซึ่งถ้าอันนี้ไม่ชัดก็ต้องโทษที่ว่าผม แปลงไฟล์ตัวนี้ไว้เปิดใน iPhone นะครับ เอาล่ะ จอของ เจ้า Sony Xperia ION นะครับ ค่อนข้างละเอียด แล้วก็ สว่าง สวยงามนะครับ ด้วย Bravia Engine นะครับ ความละเอียด ความหนาแน่นของเม็ด พิกเซลเนี่ย ต่อตารางนิ้วเนี่ย 332 นะครับ ต่อนิ้ว ต่อตารางนิ้ว ซึ่งเทียบเท่า จอ Retina ของ iPhone นะครับ มันจะเห็นว่าผมซูมใกล้ๆเนี่ย จะ แทบจะมองไม่เห็นเม็ดพิกเซลเลยใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ ถึงได้บอกว่า ใหญ่แต่ชัด นะฮะ เอาละเมื่อกี้ดูวิดีโอไปแล้วนะครับ คราวนี้มาดูเรื่องของเกมบ้างนะครับ เรื่องของเกมนะครับ เครื่องที่แล้วเป็น Acro HD นะครับ ผมก็ใช้ Agent Dash ทดสอบให้ทุกท่านดูนะครับ คราวนี้ก็มา Agent Dash อีกทีหนึ่ง เอาละจะ20 นาทีแล้วนะครับ ท่านผู้ชมก็คงจะเบื่อแล้วนะครับผมก็ขี้เกียจแล้ว นะครับ ก็ลองดูสักตาหนึ่ง นะ หรือใครจะกดผ่านไปก็ได้นะครับ แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับก็เล่นเกมให้ดูเฉยๆ เอาละระหว่างรอโหลดก็ มาพูดถึง เรื่องของราคาสักหน่อยนะครับ ไม่ได้พูดแล้วครับราคาของเจ้า Xperia ION นะครับที่จะวางขายในไทยก็ เกือบ 18,000 นะฮะ ซึ่งก็ พอๆกับ Xperia S ตอนเปิดตัวไม่ใช่สิเท่ากันเลย แต่ว่าถ้าท่านจอง ล่วงหน้านะครับก็จะมีของแถมให้นะครับเขาบอกมานะครับซึ่งก็เหลือเวลาจองอีก2วันนะครับ มาดูที่ตัวเกมดีกว่า นอกเรื่องไปนาน จะเห็นว่าก็มีกระตุกบ้างนะครับ ตอนที่มีการ มี notification เข้ามานะครับ แต่เท่าที่ดูเนี่ยภาพเนี่ยสวยงามนะครับสวยกว่าบน iPhone อีกนะครับ อะชะ อันนี้ผมพลาดเองนะครับไม่ได้แกล้ง โอเคทำไปพูดไป นะครับ ก็ คิดว่าคงจะได้อะไรจากคลิปนี้บ้างนะครับ <laughs> ในการ Review เกรียนๆตามสไตล์ความขี้เกียจของผมนะครับ ซึ่งก็บอกได้เลยว่ารุ่นนี้เนี่ย ชอบนะครับชอบลองจาก iPhone 4S นะครับ แต่ว่าก็คงจะอยู่ด้วยกันไม่นานนะครับ เพราะว่า ก็ Review เสร็จแล้วก็ต้องจากกันไปนะครับสำหรับเจ้า Sony Xperia ION นะครับก็ขอจบการ Review การใช้งานเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตาม สวัสดีครับ